หนึ่งมันจะประหยัดน้ำนะครับประหยัดปุ๋ยนะฮะแล้วก็ ถึงเราลืมรดน้ำเนี่ยมันก็ไม่เหี่ยว สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะฮะวันนี้จะพาพี่น้องนะครับมาดูประโยชน์นะครับของกะละมังใบละ20 บาทนะฮะหาซื้อได้ที่ร้านขายของทุกอย่าง20นะ หรือใครมีกะละมังเก่านะครับก็มาดัดแปลงได้วันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ของกะละมัง20 บาทเนี่ยก่อนหน้านี้เคยทำเลี้ยงแหน่แดงไปแล้วนะครับอันนี้แหน่แดงนะครับไม่มีอย่างอื่นเลยนะครับ เลี้ยงน้ำเปล่ากับน้ำหมักปลาทะเลนะฮะเห็นไหมฮะเขียวสวยอันนี้ประโยชน์อันแรกอันที่2นะครับผมก็มาพัฒนาต่อ ในการปลูกผักบุ้งนะครับแบบนี้ ตัวนี้ผักบุ้งนะครับอายุประมาณ20 วันนะครับ ก็สามารถเก็บผลผลิตไว้ทานได้แล้วมีที่เจาะนะครับก็ใช้สว่านเจาะไป เนี่ย เจาะแบบนี้ เจาะไปนะครับเป็นวงกลมผมเจาะทั้งหมด8รูนะครับผมก็เจาะ keyword ของผมนะครับทดลองแล้วทำตามได้นะครับผมจะเจาะไป1 2 3 4 5 6 7 8นะครับก็คือผมจะเจาะตามขีดตรงเนี้ย นี่ฮะเพื่ออะไรนะครับเพื่อคนทำตามนะแล้วมันได้เลยไม่ต้องแบบเจาะมากไปน้อยไปความสูงนะครับ 7-8 เซนนะฮะ ก็คือเพื่อให้เขากักเก็บน้ำส่วนหนึ่งได้แค่นั้นเองนะครับใครจะเจาะสูงกว่านี้ก็แล้วแต่เจาะต่ำกว่านี้ก็แล้วแต่แต่ว่า ผมเจาะในการทดลองแบบนี้แล้วมันได้ผลดีนะครับเพื่อใครอยากไปเป็นแนวทางเนี่ยเอาตัวนี้ไปก่อนนะครับเขาเรียกว่าคีย์ความสำเร็จนะครับเอาความสำเร็จไปให้แล้วก็ทำตามสำเร็จเลยนะฮะหลังจากนั้นนะครับให้นำมะพร้าวสับ ใส่ลงไป นะฮะ เดี๋ยวผมจะ ถอนให้ดูแล้วก็ให้ดูระบบรากนะครับว่าเขาไปยังไงสูตรประหยัดน้ำมันเป็นได้ยังไงนะครับ เพราะว่าหลายท่านนะครับก็กลัวระบบรากเน่านะผมก็เลยแบบทำ keyword การทดลองให้ดูแล้วก็สามารถทำตามได้เลยได้กินแน่นอนนะครับ20 วัน หลังโรยเมล็ดนะครับแล้วก็โรยแบบง่ายๆเนี่ยใส่ไปประมาณนี้ฮะ ประมาณเท่าๆกับที่เราเจาะไว้นะฮะมันจะยุบลงไปอีกนิดนึงก็ช่างมันนะครับเรานำดินนะครับมาลงไป มานี้ปุ๊บ เนี่ยเกลี่ยแบบเนี้ย จะมีขั้นตอนสำคัญอยู่นะครับพี่น้อง ดูได้เลยนะครับ ทำยังไงให้ผักบุ้งนะครับ งอกดีนะฮะก็ไม่ต้องกดแน่นมากนะครับเราก็เตรียมเมล็ดพันธุ์ผักบุ้งนะครับ โรยไป แบบเนี้ย ถ้าโรยห่างนะครับต้นก็จะใหญ่นะครับแต่ถ้าโรยทีนะครับต้นมันจะยืดแล้วจะสูงแล้วก็เรียกว่าต้นอาจจะเล็กหน่อยนะครับประมาณนี้แหละผมก็ใส่ประมาณนี้ แล้วรดน้ำเปล่านะครับตามแบบนี้เลย เราไม่ต้องกดเมล็ดนะครับให้เมล็ดลอยอยู่ด้านบนนี่แหละนะครับไม่ต้องฝังเมล็ดไม่ต้องเอาดินมาโรยกบนะฮะทดลองแล้วได้ผลนะครับลดไปเลย อ้าวแล้วทำยังไงนะครับมันถึงจะงอกดีนะฮะให้คุณผู้ชมนะครับใช้ที่ปิดนะเดี๋ยวผมเอาที่ปิดมาให้ดูทีนี้นะครับให้พี่น้องนะครับหากระสอบนะครับหรือถุงอาหารสัตว์อะไรต่างๆประมาณนี้ฮะให้พี่น้องสอดแบบนี้เข้าไป ส่วนด้านล่างนะครับเราก็พับแล้วก็พับไว้ เท่านี้ฮะนี่ฮะเราก็ใช้ถุงปุ๋ยนะครับหรือถุงผ้ากระสอบแบบนี้ฮะใส่เข้าไปแล้วก็ ตับไว้ด้านล่างนะฮะแบบนี้ผ่านไป2วันครับเมล็ดจะเริ่มแทงรากออกมานะครับเพราะว่าอุณหภูมิเหมาะสมนะครับทีนี้ เขาจะยังลอยอยู่บนผิวดินนะครับอย่าเพิ่งเอากระสอบออกเด็ดขาดนะครับไม่งั้น มันจะมีการเรียกว่าเปอร์เซ็นต์มันจะน้อยลงนะครับหลังจากนั้นอีกนะครับ2วันเนี่ยระบบรากนะครับจะแทงลงไปในดินนะครับเพื่อยึดเกาะกับดินเพื่อดูดซับธาตุอาหารเพื่อจะมาเลี้ยงให้เขาเจริญเติบโตแบบนี้นะฮะแล้วพี่น้องถือเอากระสอบออกแล้วก็ให้โดนแดดครึ่งวันนะครับพอต้นได้ไซส์ประมาณสูงประมาณเนี้ยออกแดดออกเต็มวันเลยนะฮะเขาเป็นพืชที่เรียกว่าทนร้อนได้ดีแล้วก็เจริญเติบโตกับ ที่โดนแดดแสงทั้งวันได้นะครับมันก็จะไม่แค่แกน เท่านี้เองนะครับเท่านี้เองมันไม่ได้ยากนะครับพี่น้องทำตามได้เลย แต่เนี้ยข้อดีของเรานะครับด้วยการเจาะเนี่ยผมทดลองแล้วเขาจะ กักเก็บน้ำได้ดีแม้กระทั่งหน้าดินแห้งนะครับแต่ต้นไม่ได้เหี่ยวไม่ได้เฉานะครับ ด้วยอาจจะเป็นหนึ่งดินของเรานะครับมีธาตุอาหารอยู่บ้างก็คือใส่พวกปุ๋ยคอกนะครับผสมไปกับดินนะครับบ้างนะมันก็ทำให้เขาได้ธาตุอาหาร2ก็คือเป็นน้ำหมักปลาทะเลเนี่ยมันก็จะมีพวกธาตุอาหารที่ทำให้พืชนะครับทนร้อนได้ดีแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีเท่านั้นเองนะครับ น้ำหมักปลาทะเลที่เราหมักไว้นะครับผมก็แบ่งมาไว้ใส่แกลลอนตรงนี้นะครับถ้าเราจะลดทางดินเนี่ยกองนิดหน่อยก็พอนะครับให้ไม่มีตะกอนเยอะแต่ถ้าติดตะกอนมาก็ไม่มีปัญหานะครับ ผมก็จะใส่ประมาณ1ฝานะครับ ขี้เกียจเดินไปตักอยู่ถังนะ <laughs> ก็เอามาใส่แกลลอนไว้แล้วก็ใช้ได้ง่ายนะครับทีนี้ก็ลดอย่างเงี้ยครับ ส่วนที่เหลือนะครับก็ไปลดต้นอื่นได้ต่อเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะระบบน้ำระบบปุ๋ยนะครับจะลงไปนะครับเห็นไหมแต่ถ้าเมื่อเช้าผมรดน้ำไปแล้วนะครับเขาจะล้นออก ถ้ามันมากเกินไปมันจะล้นออกนะฮะแต่ถ้ามัน ลืมรดน้ำนะครับมันจะกลับเก็บน้ำไว้ด้านล่างนะครับทำให้ระเหยขึ้นมาด้านบนนะครับรวมถึงปัจจุบันเนี่ยระบบรากนะครับไปถึงล่างแล้วนะครับเขาจะดูดซับได้เลย นะครับอันนี้ก็คือวิธีการดูแลเท่านี้เองครับใช้ตัวเดียวครับแทนปุ๋ยเคมีได้เลย ผ่านมา 20 วันนะครับพี่น้องก็ได้กินแล้วเดี๋ยวผมจะถอนให้ดูนะ ว่าระบบรากเป็นยังไงเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงในระบบนี้ผมก็จะได้เห็นไปพร้อมๆกับพี่น้องนะครับ20 วันนะครับ ก็คือทานอร่อยแล้ว อีกวิธีนึงนะครับที่เราจะไม่ถอนก็คือตัดแล้วเขาจะแตกขึ้นมาใหม่นะแต่อันเนี้ยเพื่อกรณีศึกษาจะถอนเลยนะครับ นี่นะฮะเห็นไหม เดี๋ยวผมจะเอาให้ดู เพื่อให้เห็นชัดๆว่าทำไมรากไม่เน่านะครับ นี่ทำไมรากไม่เน่านี่นะ พี่น้องเห็นเปล่า ยังมีน้ำนะครับกักเก็บอยู่ในนี้เห็นไหมฮะ เนี่ยพี่น้อง ตรงนี้จะเป็นขุยมะพร้าวที่เรามะพร้าวสับที่เรา โรยไว้นะครับตามที่ผมพาทำนะครับแล้วระบบรากนะครับ เขาจะวนเวียนแบบนี้เลยเก็บความชื้นได้นะแต่ก็ไม่ได้ทำให้รากเน่า นะรากยังขาวสะอาดดีนะฮะ เนี่ยฮะสูตรนี้ให้เห็นกันชัดๆทีนี้ว่าถ้าเราจะถอน เห็นไหมก็จะเป็นรากใครรากมันนะ นี่เห็นไหม นี่นะครับผมรีบไปล้างมาให้พี่น้องได้เห็นนะครับก็สังเกตได้ว่านะครับปลูกแบบธรรมดาง่ายๆนะครับ เห็นไหมฮะข้อก็จะยืดยาวนะฮะผักบุ้งแบบนี้คือปลูกแล้วกินอร่อยนะครับแล้วก็เรารู้ว่าไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะฮะเป็นผักบุ้งออร์แกนิกนะครับซึ่งทำให้เด็กๆกินที่บ้านจากไม่กินผักนะครับก็รู้สึกว่าเด็กกินได้มากขึ้นนะครับแล้วเด็กก็เฮ้ย กินผักไม่ได้เลวร้ายประมาณนั้นนะครับลองปลูกแล้วกินเองในครอบครัวดูก่อนผักบุ้งนะครับเป็นพืชที่ปลูกง่ายใครๆก็ปลูกได้นะครับ18 วัน 20 วันนะครับแต่ว่าถ้าอยากให้มันยาวกว่านี้25 วันก็ได้แล้วนะฮะแต่ในวิธีนี้ผมถอนรากให้ดูเฉยๆแต่ถ้าให้ดีตัดเอาตัดแล้วก็จะแตกนะครับเพราะว่าพี่น้องเห็นไหมเนี่ยถ้าผมเอียงครับน้ำก็จะหยดเพราะว่ามันมีรูระบายน้ำ แบบนี้นะฮะจะดีเพราะว่า ถ้าเราตัดปุ๊บ อีกไม่นานเราก็จะได้กินอีกนะครับเราปลูกครั้งเดียวได้กินหลายรอบเพราะพี่น้องสังเกตไหมว่าระบบรากนะครับ คือแบบพร้อมที่จะดูดซับธาตุอาหารนะครับนำมาใช้แล้วก็เจริญเติบโตเพื่อเป็นต้นนะครับเพื่อเป็นกิ่งให้เราได้ตัดทานไปเรื่อยๆครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับการปลูกผักบุ้งโดยนะครับเรียกว่าถ้าเราลืมรดน้ำก็ไม่ตายนะครับประหยัดน้ำประหยัดปุ๋ย เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้อาจจะเสียงแหบนิดนึงนะครับ ไม่สบายเล็กน้อยขอบคุณครับสวัสดีครับ
Okay.
@fishhead99.